ออนบ้านสวยที่ดินงามค่ะ วันนี้นะคะออนพามาอยู่ที่คลอง 12 ธัญบุรีปทุมธานีค่ะ วันนี้ออนอยากนำเสนอนะคะ แปลงนี้นะคะ สวยระดับนางฟ้าราคาระดับนางซินค่ะอันนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยสดงดงามมากๆค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะของเรานะคะติดคลองธรรมชาติค่ะ เราแบ่ง 2 แปลงนะคะ แปลงละ 200 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างจะอยู่ที่แปลงละ 31 เมตร ลึก 26 เมตรค่ะ ด้านหลังติดคลองธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ ว่าติดคลองธรรมชาติสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะ ตามออนเข้ามาเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่ดินนะคะ จัดสรรในโครงการนะคะ หน้าแปลงนะคะ จะเป็นถนนกว้างนะคะ ถนนคอนกรีตนะคะ กว้างถึง 8 เมตรนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ พร้อมสรรพทุกอย่างนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะถม สูงกว่าถนนด้วยซ้ำนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะคลองธรรมชาติด้านหลังกันเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เราแบ่งเป็นแปลง 200 ตารางวานะคะ สามารถซื้อคู่ได้นะคะ รวมแล้วก็ 1 ไร่พอดีพอดีพอดิบพอดีนะคะ และติดคลองธรรมชาติตรงนี้เลยค่ะ คลองใหญ่มากๆเลยถัดจากคลองก็เป็นที่นานะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ เห็นแนวต้นกล้วยไหมคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ใครที่ต้องการนะคะ ที่ดินที่ทำบ้านสวนนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติติดคลอง ติดแม่น้ำได้บรรยากาศบ้านริมน้ำนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ เรายังมีเงื่อนไขที่พิเศษสุดๆค่ะ วางดาวแค่ 50,000 นะคะ จัดงวดผ่อนนะคะ 60 งวดหรือ 5 ปีนะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะหรือขอทราบเงื่อนไขนะคะ และ สำนักงานขายเราอยู่ที่คลอง10หนองเสือนะคะ รับรองค่ะว่าเรานะคะเป็นตัวจริงนะคะโฉนดจริงแน่นอนสนใจนะคะ ที่ดินที่แปลงสวยแปลงงามขนาดนี้นะคะ ติดคลองธรรมชาติแบบนี้นะคะ รีบติดต่อออนเข้ามาเลยค่ะ ออนนะคะ 0917895563 นะคะ ออนบ้านสวยที่ดินงามค่ะ แล้วพบกันในแปลงต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ